สวัสดีครับ สุระเกษตรฟาร์มครับ มื้อนี้ที่พา พี่น้อง FC สุผู้สุคน นี่มาชมแปลงข้าวนาปรังครับกข61อายุ56มื้อครับ อายุ56มื้อนี่มาเบิ่งต้นข้าวเฮา ก็
อันนี้ต้นข้าว
เตรียมต้นแล้วครับ เตรียมโตแล้ว
ข้าวกข61นี่อายุจากมือ
คันเฮ็ดรอบนาปรังประมาณ95มื้อครับ
อายุเขา 95มื้อ
แม่น นี่ ตอนนี้อายุได้56มื้อกะ แข็งแรงสมบูรณ์ดี ตอนหว่านข้าวนี่เฮา กะหว่าน อันนี้3ไร่นี่หว่าน4ถุง3ไร่2งานครับ กะกะว่าบ่เกินประมาณไร่ละ30กิโลอ่ะ
30ไร่ต่อกิโลเด้อพี่น้อง30 โล
30 กิโลต่อไร่
<laughs>
30ไร่ต่อกิโล ประหยัดเกิน
30โลต่อไร่โอเคพี่น้อง
เฮาก็หว่าน ใส่น้ำเลย
อ๋อพ่นลงใส่น้ำที่ละพี่น้องนี่
หว่าน หว่าน จมน้ำไปเลยเฮาค่อยเอาน้ำออก ผลดีมันก็คือ เม็ดข้าวที่ จมโคน ครับ ลบนกนะ
เขาก็สิไปมุดอยู่ในดิน
ครับลบนกแล้วเขาก็ สิงอกเร็ว เพราะว่ามัน ความชื้นมันหลายเนาะมันบ่ได้โดนแดดโดนลมนะ <coughs> แต่ว่าน้ำเราก็ต้องเอาออกให้ได้ดีที่สุด
บ่ให้เกินมือเด้เนาะ
กะมื้อนึงก็ได้อยู่ประมาณนั้นแต่ว่าข้าวเราเนี่ย เราเอาลงน้ำ มื้อนึง แล้วก็เอาขึ้นน้ำอีกคืนนึงพอ
โอเค
บ่ทันให้มันออกหากนะ
อ๋อ
เพราะว่าคันออกหากยาวแล้วเราไปหว่านใส่น้ำมันฟู มันลอยไปท่อนกัน ใส่ปุ๋ยไป3รอบแล้วเบิดประมาณ2ลูกครับ
2ถุง
รวมๆกันประมาณ2ถุง2กระสอบ เราใส่ไป3รอบรอบแรกก็ใส่ ยูเรีย ใส่บ่หลายครับใส่มะพร้าวไป รอบสอง
รอบแรกนี่อายุเท่าไหร่
รอบแรกอะ หลังขีดคุ้มแล้วก็เอาน้ำเขารอบแรกเขาก็ใส่เลยครับใส่ยูเรีย อย่างเดียวเลย4600เขาก็ใส่ไปใส่บ่หลายครับใส่ประมาณ ไร่ละ6โล7โลประมาณนี้ รอบสองเขาก็ใส่ ยูเรียผสม16 20 0ครับ1ต่อ1
รอบสอง
ครับ
อายุเท่าไหร่ค่อยใส่ปุ๋ย
รอบสอง ประมาณ25ถึง30มื้อ
อ๋อ
เขาก็ใส่รอบสองก็ใส่ประมาณ ประมาณไร่ละ15โล
อ๋อ
รอบสองนะครับ บ่เกินนี้ รอบสามเราก็ใส่ ยูเรีย 4600 ผสมสูตรเสมอครับสูตร15ก็ผสม11คือกัน ใส่ตอนเขาอายุประมาณ45ถึง50มื้อ
อืม
นี่ก็ได้ออกมาประมาณนี้แหละพี่น้อง แล้วเราที่มีแต่งหน้าอีกรอบนึงครับยูเรียล้วนๆกับประมาณ ไร่ละ5-6 กิโล
ต่อไร่
ครับ4600เอาไว้แต่งหน้าเอาไว้ ให้เขามันออกพร้อมกันครับ
รอบเท่าใดรอบที่สี่
รอบที่สี่ใส่
อายุเท่าใด
ประมาณ65ถึง70มื้อครับ
อืม
เขาออกมาแล้ว เป็นดอนเป็นดอนออกบ่หลายครับพี่น้อง
เริ่มเขาเอิ้นว่าหยังเริ่มถอกเลย
เริ่มออก
เริ่มออกติ
แต่ตอนนี้ได้
บัดทีนี้ ทุกครั้งที่เราใส่ปุ๋ยน่ะ เราสิมีอิหยังก็น้ำหมักติมีน้ำหมักฉีด
ขั้นกลาง
เออ
ระหว่างปุ๋ยแต่ละรอบครับ
เออ
เราจะฉีดเพื่อ กระตุ้นให้เขามัน แตกหากไหมให้ไปกินปุ๋ยไหมให้มันกินปุ๋ยที่เราหว่านลงไปน่ะ ให้เบิดให้ใช้ประโยชน์จากปุ๋ยให้เต็มที่ที่สุดครับ
อืม
ฉีดระหว่างกลาง ประโยชน์ของการฉีดน้ำหมักนะครับเราฉีด ขั้นกลางระหว่างปุ๋ยบ่สมมุติเราหว่านปุ๋ย อายุเขา15มื้อ รอบแรกเราหว่าน15มื้อรอบสองเราหว่าน25ถึง30มื้อจ้ะ เราสิฉีดขั้นกลางนี่ระหว่างประมาณ เขาอายุ20มื้อ21 22มื้อจั่งซี้ เราฉีดเพื่อ กระตุ้นให้ต้นเขา แตกรากใหม่
อืม
แตกรากใหม่เพื่อที่ไปกินปุ๋ยที่มัน ตกค้างอยู่ในดินนะที่เราหว่านน่ะ ที่เขามันกินบ่ทันเบิดไปกระตุ้นให้มันแตกราก เพื่อให้มันแตกรากใหม่ไปกินปุ๋ยของใหม่
อืม
ให้มันใช้ได้ ให้มันกินปุ๋ยให้เบิดที่เราหว่านลงไปนะ
อ๋อจะได้เต็มที่
แม่นจะได้ประสิทธิภาพ
ประสิทธิภาพของปุ๋ยเราสิได้
ให้ได้ใช้ให้มันได้เต็มประสิทธิภาพ
ได้ใส่ให้เบิด ก็คือมันไปกระตุ้นให้ข้าวเรานี่แตกรากใหม่ว่าซั้นเถาะพี่น้อง
แม่นว่าเป็นน้ำหมักแคลเซียมเด้น้ำหมักหัวปลาเอามาฉีดนะ
เออ อ๋อ ก็คือพอเขาแตกรากเขาก็สิได้กินปุ๋ยหลายขึ้น
แม่น
อา
กินปุ๋ย หม่องใหม่จากรากเก่านะ รากเก่าคัน
อ๋อ
รากเก่าคันมันเกิดโดนๆนี่มันสิเหลือง มันต้องแตกรากใหม่คันแตกรากใหม่นี่รากสีขาวกับเขา
อืม
เราลกเบิ่งก็ได้คันเขารากขาวนั่น เขาแตกรากใหม่มันก็สิงาม พื้นฐานของเขาก็คือแตกรากก่อนค่อยแตกยอดแตกใบ
อ๋อ
แต่ก็ถือว่าสมบูรณ์ดีครับเขา ถือว่างามเลยล่ะครับเนี่ย เขา56 มื้อ ก็เริ่ม แต่งต้นมันแล้วเริ่มแต่งต้น เพื่อที่ออกแล้ว อีกประมาณอาทิตย์หนึงก็ น่าจะเริ่มออกนะผมว่า
แดดออกแล้ว
นี่เพิ่งลักษณะลำต้น นี่ เริ่มแต่งแล้วขึ้นมาแล้ว เอาล่ะครับพี่น้องคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้สักก้อนแล้วก็ ค่อยมาติดตาม ผลงานเบิ่งว่ามันสิได้หน่อยได้หลายปานใดเขา ต้นเขา ใบเขาก็เบิ่งดีแล้วครับ แต่ว่าผลเป็นใดเฮาบ่ทันได้รู้เดี๋ยวมาติดตามพร้อมกันเดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่ง
พี่น้องมาติดตามไว้เด้อมาเบิ่งนำกันว่าผลผลิต สิได้เท่าใด
เขาก61
สิได้จักตัน นี่แหละเอาเบิ่งนำกันพี่น้อง เอาคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมเด้อ
ครับขอบคุณครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้นะเด้อ
<laughs> คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องสวัสดีค่ะ
กดติดตามเนาะ